มันจะตกใจนะ <laughs> คือหนูแบบหนูหาทำบางอย่าง ทุกคน อันนี้จะเป็นไลฟ์แบบ ตลกตลกหน่อยหนูเพิ่งซื้อเครื่องประดับมาแล้วหนูอยากมาจุ่มกับทุกคน เนื่องจากว่าหนูแบบ หนูไม่อยากจุ่มคนเดียว <laughs> หนูก็จะมาจุ่มเครื่องประดับกับทุกคน แล้วเรามาดูกันว่าเราจะเก็บหรือไม่เก็บอันไหน นี่ มาเริ่มอาจจะเห็นขาตั้งแล้วก็เห็นผ้าขนหนูนะคะ เพราะว่าหนูไม่รู้จะมาเริ่มดีกว่า เริ่มจาก เดี๋ยวหนูเอา อันนี้จะเก็บ อันนี้จะไม่เก็บนะ ทุกคนคิดว่าหนูควรเก็บอันนี้ปะ คือหนูตั้งใจซื้อกล่องจุ่มสีทองมา เพราะว่าหนูเคยเป็นคนชอบสีทองมาก่อน แล้วก็ไปไอทำ personal color อะไรเงี้ย แล้วมันก็บอกว่าหนูเหมาะกับสีเงิน แต่หนูก็จะสู้นะคะ เก็บหรือไม่เก็บ หนูเก็บแล้วกันเพราะว่าหนูชอบ ต่อไป อะไรวะเนี่ย นาฬิกาเหรอ Diesel time คือ เก็บไหมอะ มันเข้มไปนะ ไม่เก็บ อันนี้ไม่เก็บ next one oh my gosh oh มองไม่เห็นซะด้วย เออ อันนี้เป็นสร้อยที่มีอะไรก็ไม่รู้ติดมาเต็มไปหมดเลย แล้วนะขออนุญาตแกะ ดูเหงาปะ ทุกคนอาจจะเห็นสิ่งเหล่านี้ แต่หนูอาจจะถ่ายใส่ถ่ายรูปเล่น ทุกคนบางอันมันก็พันกันนะเนาะ ทำไมมันไม่เป็นแบบซิปล็อกมาวะ งั้นวางก่อนเพราะว่ามันพันกัน อ่ะ next one เฮ้ย น่ารักอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ที่เกี่ยวหูเหรอ แอบไม่ชอบโบเนาะมันใหญ่ไปปะ โบมันตะโกนไปหน่อย ใส่ไงก่อน ใส่ยังไงอ่ะ เกี่ยวหูเหรอ เดี๋ยวลองเกี่ยว ไม่น่ารอด ไม่เก็บ ไม่เก๋ค่ะ ใครบอกเก๋ เก๋ เก๋ยังไง อันนี้เป็นสายเอวนะคะ อุ้ยน่ารัก เป็น feel แบบไพ่ อันนี้หนูเก็บ Next one hot to hot ปะ hot to hot จะรอดไหมเนาะ เก็บก่อนละกันเพราะว่า bias นะคะ hot to hot ต่อไปเป๊ะ อุ้ย กลัว คิดว่างูอ่ะเอ้ย ตกใจ หนูคิดว่างู เฮ้ย น่ากลัว แต่เหมือนงู มันเหมือนสนิมขึ้นปะทำไมมัน <laughs> ไม่เก็บเพราะว่ามันเข้ม ไม่ชอบสีเข้มๆสายเอวสายเอว ปกติภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอะ สายเอวภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร belt อะ อันนี้คืออะไร ไม่รู้แต่ไม่ชอบสีดำ แต่เก็บก่อนละกันเผื่อแบบเอาไป adapt ต่อไป อันนี้เป็น ตั้งหู ต้มหูนะคะ ไม่ชอบแต่ว่า เก็บไปก่อน เพราะว่ามันดูใหม่ เข็มกลัดใช่ มันคือเข็มกลัด อุ๊ย อันนี้น่ารักอ่ะ กุญแจ หนูต้องเอาไปล้างดีๆนะ <laughs> มันดูสกปรก แต่ว่าเก็บนะคะ เพราะว่าน่ารัก น่ารักอ่ะ กุญแจ อันนี้เก็บ อันนี้ไม่เก็บ เอาออกไป ต่อไป หนูต้องเทว่ะ เพราะว่าหนูมองไม่เห็นละ อันนี้คืออะไร หลวมไปปะ หรือว่าคอวะ โชเกอร์เหรอ โอ๊ย รัดคอ ใส่ไม่ได้อ่ะ ไม่เก็บ อันนี้ใส่ไม่ได้ ต่อไปเป็นสิ่งนี้ ทองจริงปะเนี่ย 499มันก็ใส่เล็กๆ มันก็น่ารักเนาะ แต่ทำไมมันดูเหมือนทองจังเลยเนาะ ที่ลาวชอบทำอะไรแบบเนี้ย เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าลายมันน่ารัก มินิมอล มินิมาร์กดี Next one. Wait, let me see. ใช่ข้อมือ Yeah. อ๋อ มันคือ like this. อุ๊ย อันนี้น่ารักอะ ที่คล้องเอว เข็มกลัด อันนี้คือเข็มกลัดนะคะ เก็บ มันน่ารักอะ ต่อไป The next one is The next one, the next one. Wait, let me see. มันพันกัน อันนี้เป็นใบไม้นะคะ เป็นสร้อยเหมือนกัน แอบเฉยๆ ไม่เก็บละกัน The next one, the next one. I bet this is choker. Wish ใส่ไปไหนอะ แล้วอย่างเปื้อน ไม่เอาละกัน หนูไม่รู้หนูจะใส่ไปไหนอะ ไม่เก็บนะคะ This คอเหรอ ความจริงก็รอบเอวหนูก็น่าจะได้อยู่มั้ง ไม่เก็บแล้วกัน <laughs> ไม่น่าได้ เข็มขัดเบลต์เข็มขัดกับมันจะเป็นพินติดเสื้อ เข็มกลัด หนูต้องพูดเข็มขัดเลยเนาะ อันนี้เป็นสร้อยคอแน่ๆ มันดูเท่ไปอ่ะหนูแบบ แต่เก็บไว้ก่อน เอ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้คือเข็มกลัด เป็นคิวปิด โอ้ เกือบแทงมือ ใส่ยังไงอ่ะ เกาะเสื้อแบบนี้ น่ารักนะ แต่ใส่ไปไหน แต่เก็บก่อน The next one จะหมดแล้วทุกคน จะหมดแล้ว แบบนั้นหนูมองไม่เห็น แบบว่าหนูมองไม่เห็นจริงๆ นี่หนูให้ทุกคนดูสภาพ เห็นขาเลยแหละ เนี่ย นี่ออกแล้ว อันนี้เป็นสร้อยคอนะคะ มันดูกองแกงนิดนึง ไม่เอาละกัน I don't like it. อันนี้มันยังพันกันอยู่นะ ขออนุญาตให้มันหายพันกันกัน เอ้ย หลุดแล้ว อ่ะ อันใหญ่ก่อน อันใหญ่น่ารักเลย มุก เก็บ 3 ชิ้นสุดท้าย อันนี้เหมือนพระไปนิดนึง ไม่เก็บนะคะ จุ่มๆอะไรแบบนี้มันก็น่ารักดีเนาะ This is double layer necklace. I'm not sure where I'm gonna wear this, but I'm not gonna keep it. So หนูมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วก็แปด เก้า 10อ้าวทำไมขามามันมาได้ขากลับมันกลับไม่ได้10แล้วก็11 This is what I'm gonna keep it. 11ชิ้น แล้วก็ที่หนูไม่คีบก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10แปลว่าได้20กว่าอันเลย ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อน บ๊ายบาย ประมาณนี้ค่ะทุกคน หนูมาทำจุ่มๆเล่นๆเฉยๆ บ๊ายบาย ไม่มีแล้ว หมดแล้ว บ๊ายบาย Good night Good night ทุกคน